น้ำลายแตกจ้ะน้ำลายแตก บักม่วงเปรี้ยวเนาะจ้ะ สับจังซี่เนี่ย โอ้ยน้ำลายแตกจ้ะพี่น้องแต่บ่ทันได้ตำเด้นี่ แต่ว่า ปูสิบ่ซิมจ้ะปูตาซิมตอนแล้วทีเดียว โอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกพี่น้องเอ้ย สับบักม่วงส้มเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้หัวหินนั่นอากาศมืดครึ้มนะจ๊ะเนาะ อากาศมืดครึ้มก็เลยหาแนวกินส้มเนาะ ปานบักม่วงตำจ้ะพี่น้อง เอ้ยน้ำลายแตกน้ำลายแตกน้ำลายแตก น้ำลายแตกยังคักจ้ะ อืมคือสิแซ่บคักแท้เนาะบัดนี้ มันเริ่มเป็นแก่หน่อยหนึ่งแล้วจ้ะ โอเคพอแล้ว น้ำลายแตกพี่น้องจ้า โอ้ย ตำบักม่วงปู บ่กล้าซิมจ้ะบ่กล้าซิมเพราะว่ารู้ว่ามันส้มอย่างคักซื้อแม่ค้าน่ะบอกแม่ค้าว่าเอาส้มๆเด้อว่าซั่น เสร็จแล้วจ้าเสร็จแล้ว แขนเศร้าเงาเลยจ้าแขนเศร้าเงาแซ่บยังคักเลยจ้าพี่น้องจ้าปูบ่เคยคิดบ่เคยฝันเลยว่าตำปลีกล้วยใส่บักม่วงส้มเนี่ยมันสิแซ่บปานนี้อืมแซ่บคักจ้าบักพริกน้อยเนาะมันสิหอมบักพริกน้อยหน่อยนึงบักพริกน้อยที่ปูใส่ไปนี่หอมพอดีเลยจ้ะอืมปรุงตามนี้เนาะจ้ะออกมานี่พอดีเป๊ะเลยปลาร้าสองช้อนโต๊ะน้ำปลาช้อนโต๊ะแล้วกันผงชูรสหนึ่งช้อนชาเนาะจ้ะแซ่บคักแซ่บแน่จ้ะอากาศครึมๆข้างนอกแดดบ่มีพี่น้องเอ้ยคิดหาอยากคิดหาอยากกินส้มเนาะตำบักหุ่งก็กินดูแล้วก็เลยคิดอยากหาแนวแสลงอย่างอื่นกินเนาะจ้ะวันนี้ไปตลาดไปเห็นหัวปีเธอแรกนั่นว่าสิเอาปีมาหมกใส่ใส่ปลาขาวได้มาหัวหนึ่งสิบบาทหัวบักง่ายหนึ่งนะจ้ะวันนี้ก็ได้เอ่อไปได้บักม่วงส้มมากะว่าสิเอาบักม่วงส้มนะมาตำกินพี่น้องวันนี้พ่อมาฮอดเฮือนเนาะก็เลยเข้าไปเบิ่งใน YouTube ไปเจอช่องอันขออนุญาตเอ่ยชื่อช่องเพิ่นเนาะพี่ฮักหน้าเพิ่นแหมเพิ่นตำบักม่วงส้มใส่ปลีกล้วยเห็นวิธีเพิ่นตำปูก็เลยมาดัดแปลงหน่อยนึงเนาะจ้ะว่าง่ายคือได้แนวทางเพิ่นแล้วพอดีได้บักม่วงส้มมาปลีกล้วยว่าสิเอาหมกปลาก็เลยเอามาตำใส่บักม่วงส้มพี่น้องบักพริกน้อยก็ว่าสิเอามาตำบักหุ่งนะจ้ะนี่ปูเป็นคนที่มักกินบักพริกน้อยเนาะจ้ะในเรื่องตำส้มนี่สิมักกินบักพริกน้อยบัดนี้ก็เลยลองเอาบักพริกน้อยใส่เบิ่งกันนะแล้วก็เฮาก็ปรุงตามใจที่เฮามักเนาะจ้ะเฮามักแบบนี้เฮาก็ตำแบบนี้เนาะรสชาติสิเป็นจั่งใดนี่ปูบอกเลยว่าปูปูใส่ตามที่อยู่ในคลิปเลยจ้ะบ่มีแต่งเติมเนาะใส่ส่ำนี้อีหลีออกมาแซ่บคักแซ่บแน่จ้ะพี่น้องหือ กินกับกุ้ง มานี่เป็นนางโต๊ะอาหารจ้ะอยู่กับครัวนี่แหละ ซิมให้เบิ่งเนาะจ้ะเนาะ แซ่บอีหลีพี่น้องจ้า เอาง่ายๆคือ ส้มมันไปตัดฝาดเนาะ ส้มบักม่วงมันไปตัดฝาด บัดนี้เราก็ใส่เครื่องปรุงเป็นน้ำปลาแดกน้ำน้ำปลาแล้วก็ผงชูรสเนาะ มันละนัวพอดีจ้ะพี่น้อง นี่ก็เป็นโคกแรกในชีวิตของปูนะจ๊ะโคกแรกในชีวิตอีหลีเลยบ่ตั๋วเนาะจ้ะบ่ตั๋ว ก็คืออัดวิดีโอนี่กันสดๆเลยจ้ะบ่เคยเฮ็ดมาก่อนเมนูนี้นี่ถามว่าเคยกินบ่ เคยกินตำกล้วยจ้ะแล้วก็เคยกินตำบักม่วงแต่บ่เคยกินตำบักม่วงใส่กล้วยจ้ะแล้วก็บ่เคยตำกินเองพร้อมนี่เพิ่งเฮ็ดเนาะจ้ะนี่เพิ่งเฮ็ดเทื่อแรก อืม ยามบักใหญ่แล้วบัดนี้ ไปสวนก็สิได้แต่ปลีกล้วยแล้วเนาะกลับมาบ้าน อืม ซื่นหมอกกอกเลยจ้ะ มื้อนี้บ่มีแดดเนาะ อยู่บ้านปูหัวหินบ่มีแดดอึมครึมจ้ะอึมครึม อืมมาแล้วจ้ะมาเด้อ กินนำกันจ้ะ เอาลองเอากุ้งกินกับเบิ่ง เอาสภาพปูจ้ะ บ่ได้นั่งโต๊ะดอกหมดค่าครัวนี่แหละปูว่า หมดค่าครัวนี่แหละพี่น้อง เฮ็ดเสร็จแล้วก็ซิมนะจ๊ะ ตอนนั้นเฮ็ดนี่ปูบ่ปรุงไอตอนปูปรุงนี่ปูบ่ซิมเด้ ปูเทลงเลย แซ่บก็กินบ่แซ่บก็กินจ้ะสิเป็นลักษณะนั้นสิเป็นคนเฮ็ดแนวกินบ่ปรุงเอ้ยปูสิเป็นคนเฮ็ดแนวกินบ่ซิม อืม แขนเศร้าเงาจ้ะ ต้องหาแนวรองคอ กุ้งนี่ก็กรอบ กรอบ นั่น เนื้อติดเนื้อติดเปลือก นำมันทั้งเปลือกนี่แหละจ้ะ แซ่บอีหลีจ้ะพี่น้องจ้ะ อืม กุ้งนี่ก็ย่างจนว่าอืมย่างจนว่ากรอบเนาะจ้ะกินได้หมดนี่ล่ะบ่ต้องแกะเปียกยากเลยจะยำเลยอร่อยมากกุ้งเนี่ยค่ะย่างให้ดีๆเนี่ยมันกรอบมันกรอบไปทุกส่วนจ้ะมันกินได้หมดเลยมีแคลเซียมสูงเบิ่งเด้อจ้ะเบิ่งเด้ออืมมันกรอบไปเลยจ้ะมันยำได้หมดเลยอืมแซ่บคักแซ่บแน่จ้ะแซ่บอีหลีกุ้งนี่ก็กรอบกรอบไปกินได้หมดบ่ต้องแกะเลยบ่ต้องแกะเปียกเลยจ้ะมาจ้ากินนำกันจ้ะ ยำได้หมดจ้ะยำได้หมด
สี่